ค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะท่านผู้ชม เอฟ ซี ที่ติดตามคุณยายเนาะค่ะเนาะ โอ้ยโดนแล้วที่บ่ได้ลง มะขามเทศสวนคุณยายถาผ้าลุยสวนนี่ เมื่อนี้ได้ โอกาสมือสันวันดีพอดีมาผูกแขนหลานเป็นคู่ อยู่ไกลกัน ติดสวนมะขามเทศคุณยายพอดี ก็เลยสิมาเทศคลิปให้เบิ่งว่า เป็นจังไดต้นมะขามเทศที่ตัด อ่ากิ่งไปขาย เหลือแต่ตอนี่ มันใหญ่ซ้ำไหนมันสิท่านบ่นี่มันสิเป็นหน่วย ท่านบ่เดือนท่านว่าพฤศจิกานี่มันสิออกดอกแล้วเด้ เป็นไหนวะนี่ภาพบรรยายเลยเด้อนี่ โอ้กิ่งก้านสาขาใหญ่คือเก่าสมบูรณ์คือเก่าเลย เป็นยังไงเป็นยังไง เป็นยังไงท่านผู้ชมเบิ่งเอา พุ่น พุ่น ท่านผู้ชมเบิ่งเอา เพราะฉะนั้น ท่านผู้ชมก็บ่ต้องกังวลเด้อค่ะว่ามันสิ บ่เป็นฝักปีนี้ตัดทิ่มหมดหรอก พุ่นงามคือเก่างามคือเก่าเด้อค่ะเด้อ ท่านแท้แน่นอนท่านแท้แน่นอนเบิ่งใบทอห่อเกลือก็ได้พุ่น อ่าเดี๋ยวนี้ทำสาวเด้อค่ะเด้อเป็นเด็กน้อย กิ่งบักขามเทศคุณยายเป็นเด็กน้อยแล้ว เป็นสาว พุ่น คักเลยคักเลย ท่านท่านท่าน สวยงามมาก ใบก็งามบ่มีหยังกินใบเลยบ่มีแมงกินนู่นกินใบเลยรอบนี้ สวยทุกกิ่งเลย ต่อไปตะอ้วนก็สิมาเลือกกิ่ง กิ่งใดแข็งแรงกิ่งใดสวยงาม ลงจงเหลือจงหยังไว้จงให้มันเจริญ เติบโตเป็นฝักต่อไป บ่สูงเนาะค่ะเนาะบ่สูงพอดี พอดีเลยไม่ต้องบ่ต้องใส่ไม้สอย ไม่ต้องใส่ไม้สอยเลยค่ะ กิ่งสวยงาม กิ่งก็ไว้แต่ตอนปีต่อไปล่ะค่ะพุ่น พุ่น ล่ำสวยงาม เดี๋ยวตาเนงสิมาเฮ็ดล่ำให้สวยๆเดี๋ยวคุณยายก็สิมาลงคลิปให้เบิ่งอีก ล่ำที่มันมันแท่งขึ้นนี่แหละค่ะ งามคักเลยเด้พุ่น ตัดเตี่ยมันก็ขึ้นเตี่ยมันก็พอดี กิ่งหนึ่งก็สี่หาหาหาตุ่มได้โอ้ยต้นนี้งามคักนี่ พุ่นพุ่น งามเกือบทุกต้นเลยค่ะบ่มีผิดหวัง บ่มีผิดหวังเด้อค่ะเด้อ ลูกค้าปีต่อไป กิ่งตอนนี้รอรับได้เลยนี่ คุณยายแต่งเติมไว้ให้คักหรอ อืม ยายแต่งเติมกิ่งไว้ให้สวยงาม พุ่น พุ่น สวยงามสวยงาม ตัวนี้ให้งามคักบ่ อันนี้บ่ท่านใหญ่เด้อค่ะนี่ถ้าใหญ่นี่งามก็นี่อีกเด้อค่ะ เอาเอา เสียงเถ่าพ่อใหญ่อยู่เฮียนไปเว้าไม่หรอบาด นี่ โอ้มีแต่แทงงามๆมีแต่แทงงามๆเลยมีแต่กิ่งงามๆเลย กิ่งงามๆเลย
ตำรวจมา
ปุ่น ปุ่น
เออเอา
สวยงามค่ะ
วัดเสียงให้มันดีกว่า
อ่ะ
ปกติเลยเด้อการ
อ่ะสวยสวย
เอออย่าให้มัน ไล่กว่าเสียง
ท้ายให้ท่านผู้ชมเบิ่งนี่แหละค่ะ เอฟ ซี ที่ติดตามว่า ย่านมันบ่ทันฟัก
เป็นได
ปีหน้า ปุ่น กลายเป็นป่าบักขามเทศไงคือเก่า อ้าวเข้าใจเนาะค่ะเนาะคุณลูกค้าเนาะ เข้าใจเข้าใจค่ะว่ามันเป็นอย่างไรตัดแล้วว่าต้องกลัวเด้อค่ะตัดอย่างเดียวคุณยายบ่ตัวเด้
เครื่องมาแล้ว
โอเค
เออ
เอามือนี่พ่อ
มาขอแถวไว้
แค่นี้ก่อนเดี๋ยวคุณตาเว้าไม่มันสิเขา คลิปเฮา อืม เขาคลิปเรามันก็สิบ่ค่อยดีปานใด กำลังแตกกิ่งแตกกอแตกกิ่งการสาขา โอเคนะคะคุณยายขอลาไปก่อนติดตามไว้นะคะถ้า ตาอ้วนมาตัดแต่งกิ่งแล้วจะสวยกว่านี้ลำสวยงามมากเลยค่ะ ค่ะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ
เทศนี่ กระทูงาม นี่เทศ